ร่วม pajonpai โดย ใหม่ Toyota Hilux Vigo Champ ร่วม pajonpai โดยเครื่องสำอาง Tellme ภูมิใจใช้ Tellme การ pajonpai ในครั้งนี้ติ๊กได้มีโอกาสพาสมาชิกผู้โชคดีจากผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง Tellme มาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวท้องถิ่นตามถนนและซอกซอยต่างๆ ในดินแดนที่ชาวตะวันตกเรียกขานกันว่า ยุโรปกลางเอเชียค่ะ สถานที่นี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คหรือว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุดอีกจุดหนึ่งนะคะของ Macau ค่ะเอ่อก่อนอื่นนะคะติ๊กขอเกริ่นนิดนึงว่า Macau จริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแน่ไม่ใช่ประเทศนะคะเขาบอกว่าเป็นเขตปกครองพิเศษภายใต้อธิปไตยของจีนค่ะ Macau ก็คือส่วนหนึ่งของจีนนะคะแต่ว่ามีการแบ่งการบริหารการปกครองเป็นสองแบบเขาใช้ภาษาอังกฤษว่า one country two systems นะคะก็คือว่าประเทศเดียวกันกับประเทศจีนแต่ว่าแปะแบ่งระบบการปกครองคือการทหารการเมืองการปกครองจะขึ้นภายใต้กับประเทศจีนแต่ว่าการค้าเนี่ยเป็นเอกราชของ Macau เขาเองค่ะก็คือเขตปกครองพิเศษที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าในอดีตกาลนะคะตั้งแต่สมัยศตวรรษที่สิบหกค่ะตอนนั้นเนี่ยชาวโปรตุเกสได้เดินทางเข้ามาทำการค้าค่ะแล้วก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่บนเกาะ Macau ณจุดแห่งนี้นะคะไม่ได้ทำสงครามกับจีนเพื่อที่จะแย่ง Macau มาเป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเดินทางมาณบริเวณนี้เพื่อมาทำการค้ากับจีนแต่เสร็จแล้วเนี่ยบริเวณแถบนี้นะคะติดกับทะเลเปิดค่ะก็จะมีโจรสลัดเยอะมากก็เลยมาทำความตกลงกับจีนว่าถ้าสามารถที่จะขับไล่โจรสลัดออกไปจากผืนแผ่นดิน Macau ตรงนี้นะคะเขาทางจีนก็อนุญาตให้ชาวโปรตุเกสมาตั้งถิ่นฐานเพื่อที่จะทำการค้ากับจีนในการนำสินค้าทางตะวันตกมายังตะวันออกแล้วก็นำสินค้าทางตะวันออกประเภทแพรไหมใบชาต่างๆเนี่ยนะคะเครื่องเทศที่มีชื่อเสียงนำกลับไปสู่ตะวันตก บริเวณพื้นของพื้นถนนของซีนาโดสแควร์เนี่ยเขาจะปรับแต่งนะคะให้เป็นภาพเหมือนกับคลื่นของทะเลเพราะถือได้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นผืนแผ่นดินที่ติดกับน้ำทะเลแล้วให้ความสำคัญกับน้ำและผืนทรายเป็นสำคัญอีกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ Macau เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเปรียบเสมือนกับเป็นยุโรปอยู่ใจกลางของเอเชียค่ะ วิถีชีวิตอันเรียบง่ายของคนท้องถิ่นเราสามารถสัมผัสได้บนถนนฮัวดัสเอสตาลากินีถนนเล็กๆที่ดูคล้ายกับซอยเป็นย่านชุมชนโบราณที่หลบตัวอยู่ด้านหลังจัตุรัสซีนาโด และพื้นที่นี้นี่เองที่เคยเป็นที่กั้นระหว่างเขตที่พำนักของชาวโปรตุเกสซึ่งอยู่บริเวณจัตุรัสซีนาโดกับแหล่งที่อยู่อาศัยของชุมชนท้องถิ่นค่ะ ผู้ชมคะซอยนี้นะคะมันเป็นซอยแห่งวิถีการใช้ชีวิตประจำวันของคน Macau ท้องถิ่นจริงๆเลยค่ะเขาก็จะกินบะหมี่นะคะซึ่งเป็นถ้วยลวกกันตรงนี้เลยนะคะแล้วก็มีของประเภททอดๆเสียบเป็นไม้ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะยืนกินกันบริเวณหน้าร้านนะคะจับกลุ่มวัยรุ่นค่ะ ของที่นิยมนะคะมีเครื่องในสัตว์มีลูกชิ้นมีเต้าหู้ นะคะแล้วก็มีผักมีฟองเต้าหู้มีเห็ดราคาก็ถ้วยเล็กสิบห้า สิบห้าดอลลาร์ถ้วยใหญ่ยี่สิบห้าดอลลาร์ พาวิเลียนริมแควรีสอร์ทกาญจนบุรี